หนึ่งนะครับ เนื้อยางนะครับ เวลาขาดหรือว่าขุยติดกอหญ้าบาดนิดๆ นะครับ ซ่อมได้ในการรนไฟนะครับ มาเทียบของเก่ากับของใหม่นะครับ 3 นิ้วเหมือนกันนะครับ ยังคงดีไซน์เหมือนเดิม มีการทูโทน แน่นอนนะครับ หางต้องมีชื่อสไตลเกอร์นั่นเองนะครับ เบ็ดทะลุเนื้อยางได้ง่ายนะครับ รอบนี้น้าเน็กเขาจัดมาให้ วัดปลาติดง่ายนะครับ แอคชั่นก็เสียงดังขึ้นนะครับ น้าเน็กเขาบอกว่าพิเศษนะครับ สั่งหลายชิ้นนะครับ มีส่วนลดมาด้วยนะครับ ผมก็ทิ้งลายแทงมุมตะกร้าไปแล้วนะครับ ให้น้าๆ ดูนะครับ เวลาทดสอบงานจริงเลยนะครับ ยาวๆ ไปเลย
เข้าหมายได้ดีเลย